สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้ามืด วันที่สามสิบนะคะ วันนี้ยังก็กลับไปฝึกงานอีกแล้วค่ะ เข้าเช้าเลยนะคะ นี่ต้องรีบออกมา โชคดีนะคะที่ว่าลงมาแล้ว ฝนหยุดพอดี ไม่เช่นนั้นแล้วก็เปียกค่ะ ตอนนี้ก็คือรีบเดินอย่างเดียวนะคะ เดินจ้ำๆท้องฟ้าเป็นอะไรที่มืดมากเลยนะคะ ก็เลยต้องเดินด้านหน้าละค่ะ ด้านหน้าปลอดภัยดี แต่ลมแรงมากเลยนะคะเนี่ย ไม่มีหิมะ เดินสบายใส่รองเท้าผ้าใบค่ะ แต่ก็ได้ใส่เสื้อกันหนาวตัวใหญ่ๆเลยนะคะเพราะลมแรงมากเลย โอ้ยไม่มีผู้คนเลยมาค่ะนี่ตีห้าครึ่งเนี่ย มาเข้าตอนเช้าข้อดีอย่าง แต่ก็เสียอย่างนะคะ ตอนเช้าคือมันต้องตื่นมาเผื่อเวลาเป็นเกือบชั่วโมงเลยนะคะ โอ้ยไม่ใช่สิคะ ยังตื่นเวลาตื่นมาเผื่อเวลาตั้งชั่วโมงครึ่งเลยล่ะค่ะ ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอาบน้ำแล้วก็คอยรถ โอ้ยตาย ถ้าเป็นคนที่นี่ก็คงไม่เท่าไหร่มั้งคะ แต่เราไม่ใช่นะคะ เราไม่ชอบไปให้ถึงเวลาเฉียดฉิวถ้าไม่จำเป็นนะคะ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ อาทิเช่นตกรถหรือว่าอะไรประมาณนี้นั่นแหละค่ะ ไปค่ะไป เดินกันมืดๆค่ำๆอย่างนี้แหละค่ะ อีกไม่เท่าไหร่ก็จะสว่าง จะถึงเวลาหกโมงนะคะ แต่ว่าท้องฟ้ายังมืดอยู่เลย มีเมฆหมอกหนามากเลยนะคะ และดูในพยากรณ์อากาศก็เหมือนน้องหิมะกำลังจะกลับมาอีกรอบนึง แล้วก็อากาศก็จะติดลบลงมาอยู่ที่ลบสี่ลบห้าอีกนะคะ แต่วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ห้าถึงหกองศาเนี่ยค่ะกำลังเย็นสบายมากเลย นี่ก็เพิ่งลงจากรถคันนี้นะคะ มาถึงคาราซาตามะที่ต้องมาต่อรถบัสก็คือเวลาหกโมงพอดีเลยนะคะ ถ้าออกมาประมาณตีห้าสี่สิบนะคะ มาคอยรถรู้สึกว่าวันนี้เขาจะวิ่งประมาณสิบห้านาทีมั้งคะ แล้วก็จะเดินลงไปคอยรถทางบันไดฝั่งนี้หรอกค่ะ แล้วก็คอยไปอีกนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวรถก็มา ถ้ามาอย่างนี้ก็กลับพอดีเป๊ะเลยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะประตูออกไปกันค่ะ ก็มาลงมาจากข้างบนสะพานลอยลงมาถึงข้างล่างแล้วนะคะ แล้วยังก็จะเดินเลี้ยวเข้ามาตรงนี้แล้วค่ะ ทางเดิน มันมีทางลัดนะคะ แล้วก็นู่นนะคะ ป้ายรถเมล์ที่มองเห็นอยู่ในกล้อง เหมือนจะไม่ค่อยมีคนนะคะ แต่พอมาถึงคาราซาตามะแล้วไม่มีลมแรงไม่ไม่ค่อยหนาวอะไรนะคะ ก็ไม่เข้าใจนะคะว่าลมมันหายไปไหนหมดนะคะ ก็เดินเข้ารถอย่างสบายสบายแล้วค่ะ ไปดูก่อนนะคะว่าอีกกี่นาทีรถจะมาสิบกว่านาทีแน่เลยนะคะนี่ ไม่อยากจะมีคนคอยรถเยอะนะคะ วันนี้นี่หายไปไหนนอแล้วตอนนี้ก็ขึ้นรถเมล์แล้วนะคะ รถเมล์มีสามคนเป็นผู้โดยสารแล้วก็คนหนึ่งเป็นคนขับนะคะไม่มีใครเลยนะคะช่วงที่สบายไม่ค่อยมีคนนะคะก็จะถึงเร็วกว่าปกติ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ ยิ่งกว่าฟ้า อ่า ยิ่งกว่าสปีดนะคะ ขับจอดไม่กี่ป้ายนะคะ นี่ ขึ้นเมื่อตอน หกโมงสิบเก้านาทีค่ะมาถึงนี่หกโมงสามสิบ <laughs> ก็แน่นะคะ ตอนนี้นี่แล้วพรุ่งนี้อีกจะขนาดไหนคะ แต่ว่าเอ๊ะจะมีเพื่อนเขาด้วยหรือเปล่าในอีกเรื่องหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะก็ มองไม่ค่อยชัดด้วยนะคะ แต่ถ้าไปเดินทุกวันก็ดีนะคะดูฟ้าดูฟ้าเลย เขารีบเดินไปแล้วค่ะเอี้ยงก็ยังไม่ได้ข้ามถนนนะคะเอี้ยงคอยให้รถไปก่อนนะคะแล้วเขาจะจอดให้เรา ถ้าจะไปทำงานเหมือนเอี้ยงนั่นแหละค่ะเพราะถ้าเดินไปตรงไปอย่างนั้น นู่นนะคะ เอี้ยงไปทีหลังก็ได้ค่ะเพิ่งสามสิบเอง เดินมาแล้วนะคะใกล้จะถึงแล้วล่ะค่ะ แต่ก็แปลกๆนะคะพอได้หยุดอาทิตย์หนึ่งแล้วมันก็เลยกลับว่ามันเหมือนขี้เกียจไม่อยากมาฝึกอีกนะคะ แต่ก็ต้องอดทนหน่อยละค่ะ แค่อีกสี่อาทิตย์เองนะคะนับไปจากอาทิตย์นี้อาทิตย์แรกก็เหลืออีกสามอาทิตย์แล้วค่ะ มาให้เขาใช้ทำงานฟรีๆอดทนเพื่อวุฒิ <laughs> ถ้าจบวุฒินี้แล้วก็อาจจะไปหางานทำได้เลยนะคะเพราะมันเหลือ ของพวกยังเรียนเหมือนได้สองวุฒินะคะก็เลยไม่เข้าใจค่ะนู่นนะคะโบสถ์จ๋าที่รักแล้วตึกก็นี่นะคะประดับประดาด้วยไฟคริสต์มาสอะค่ะ ค่ะแล้วก็ เลิกแล้วนะคะเลิกบ่ายสองสิบนาทีนะคะวันนี้แต่ไม่เห็นพี่เลี้ยงนะคะไม่รู้พี่เลี้ยงไปไหนยังก็กลับแล้วค่ะถึงเวลา เพราะปกติตอนที่ยังฝึกงานอยู่ ทำความสะอาดใช่ไหมคะพี่เลี้ยงให้กลับก่อนเวลาตั้งห้านาทีสิบนาทีค่ะ อันนี้เราก็กลับสิคะถึงเวลาแล้วถึงพี่เลี้ยงจะไม่อยู่ใช่ไหมคะ ไปดีกว่าค่ะวันนี้ มีแดดนะคะคืออากาศดีมากเลยนะคะ เมื่อเช้ามันไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะจำได้ไหมคะเมื่อเช้า มีหมงมีเอ่อมืดมากอะไรประมาณนี้พอเห็นความสวยงามของโบสถ์จริงๆนะคะตอนนี้นี่ อันนี้คือในวันที่ไม่มีเมฆหมอกหนาทึบหรือว่าหิมะปกคลุมนะคะสวยมากเลยนะคะก่อนกลับบ้านเมื่อกี้เอี้ยงก็ อ่าเหมือนกับว่าเป็นขนมเออแบบเป็นเวลาอาหารว่างตอนบ่ายนะคะก็ช่วยอยู่นะคะถึงออกมาไม่ใช่ว่ารีบออกมาเลยนะคะ <coughs> วันนี้เดินสบายมากเลยนะคะนี่ โอ้ไม่น่าใส่เสื้อตัวใหญ่มาเลยค่ะเหมือนจะหนาวมากอยู่คนเดียว ก็ไม่เป็นไรค่ะก็หนาวอยู่คนเดียวนี่แหละเนาะ เราไปกันดีกว่าค่ะกว่าจะถึงบ้านแล้วก็เวลาเดิมค่ะบ่ายสามกว่าๆ ถึงสี่โมงนู่นแหละค่ะไปค่ะไป นี่แหละค่ะแล้วยังก็ถ่ายให้ดูบรรยากาศนะคะเพราะว่ามองไปรถยังไม่มานะคะก็เลย นิดนึงนะคะ <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมคะตึกเขาสีเหลืองนะคะแล้วพอแสงแดดส่องกระทบสวยเลยนะคะ โอ้ยเขายังชั่วค่ะตอนทำงานนี่ง่วงง่วง <laughs> ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะแต่พอเลิกงานนี้ตาสว่างค่ะ อุ้ยบรรยากาศสวยนะคะมองไปไกลๆนู่นเลยตรงสี่แยกไฟแดงนู่นนะคะ สวยค่ะ แล้วก็จะเดินถนนเส้นนี้อีกเดือนหนึ่งนะคะ อีกสี่อาทิตย์อะค่ะ ก็เกือบเดือนนะคะ ไล่ไปสิคะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมกราค่ะ ถึงจะไม่ได้มา <sighs> ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว แล้วตอนนี้หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะคะ ก็มาที่ตลาดแล้วล่ะค่ะ มาซื้อกับข้าวไปทำของวันพรุ่งนี้นะคะ กับวันพุธอะค่ะ แต่วันพุธห้างน่าจะปิดหรือเปล่าคะ ก็ไม่แน่ใจนะคะ ไปดูก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นสลัดมันฝรั่งมั้งคะ เขาว่าเป็น ใช่ค่ะ สลัดอะค่ะ ทำ อุ๊ย บอกไม่ถูกค่ะ วันนี้ก็เห็นคน คนแก่กินนะคะ เป็นอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่ซอสที่เป็นแบบ แอปเปิลราดลงไปด้วยนะคะ น่าอร่อยค่ะ แต่ไม่กินค่ะ ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ แล้วแกก็เลยมาซื้อไวน์นะคะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสิ้นปีใช่ไหมคะ แกก็จะดื่มค่ะ เพราะว่าวันพุธแกหยุด อันนี้ก็จะเป็นไวน์นะคะ ไปจ่ายตังค์ดีกว่าค่ะ อันนี้เป็นต้นคริสต์มาสอยู่หน้าร้านไวน์นะคะ เขาไม่เก็บออกนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไปซื้อทรายให้น้องเหมียว